ตบทีเดียว Wither กับมังกรตายทันที
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสนใจหน่อยดิวะ
วันนี้เราจะมารีวิว Data Pack ที่โคตรโกง เวลาเราเอาของไปเผาเนี่ยเราจะได้ของที่โคตรโกงจริง
Fortune นี่คือเพชรที่เราได้ทั้งหมดนั่นเองครับ
ๆ วิธีการทำยังไง
Infinity
และมันจะสนุกขนาดไหนมาติดตามดูต่อไปเลยครับผม
เอ้ย ลองดูนะ
พอเข้ามาปุ๊บเราต้องรีบสร้าง furnace ขึ้นมานะครับ furnace นี้ชื่อว่า blast furnace นะ มันไม่ใช่ furnace ธรรมดา แต่เป็น furnace ที่พิเศษมากๆ เวลาเอาอุปกรณ์ไปเผาเนี่ยเราจะได้ enchant ที่แบบว่าหนึ่งพันเท่านั้นเอง
อ่าตอนนี้หาที่อยู่ก่อนนะอ่าหมู่บ้านไม่มีใช่ไหมโอเค เข้าไปในภูเขานี่แหละ
หน้าที่ตรงนี้เราต้องรีบตามหาเหล็กนะครับ
เฮ้ยมีน้องอ่ะเฮ้ยน้องสีขาวด้วยอะไม่เคยเห็นอะ น้องครับ มาอยู่กับพี่ไหม
วิธีการสร้างเตาเผานะครับ เราต้องเอา cobblestone นะครับมาเผา สอง ครั้ง ครั้งแรกเราจะได้เป็นหินใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็จะได้หินเรียบนั่นเองนะครับ และเอาหินเรียบเนี่ยมาวาง furnace ตรงกลางเหล็กสี่ก้อน เราก็จะได้ blast furnace ขึ้นมานั่นเองเอาลองเผานะครับลองเผา
อะไรอะ mending level หนึ่งพัน ว้าว หนึ่งพันนะทุกคนอ่ะลองใหม่ลองใหม่ efficiency หนึ่งพัน my god oh my god oh my god โอ้ oh my god โอ้ย เร็วเกิน โอ้ ดาบจะได้อะไร sharpness level หนึ่งพัน อันนี้ได้ mending หนึ่งพัน
Enchant ที่มันให้มาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เราจะ enchant เท่าไหร่ก็ได้นะ ขอให้มีเชื้อเพลิงก็พอนะครับ แล้วมันก็จะสลับไปเรื่อยๆ และทุก enchant เป็นเลเวล หนึ่งพัน ถึงกับต้องออกมาตัดไม้นะครับ เพราะว่าไม้มันไม่พอ เป้าหมายวันนี้คือเราต้องไปฆ่า Ender Dragon แล้วก็ Wither นั่นเองครับ
เฮ้ย skeleton นี่มา เอาละครับถึงเวลาที่เราจะลองดาบแล้วนะ โอ้ย oh my god โอ้ โอ้ย ทีเดียวตายอะ
แถมคราวนี้เราได้ธนูมาด้วยนะทุกคน
มาครับธนูเราจะได้อะไร Infinity อ๋อ
โคตรโกงอ่ะเมื่อกี้ว่าโกงแล้วดูอันนี้ครับ เวลาศัตรูมาโจมตีเราเนี่ย damage ที่เราโดนอ่ะ มันจะกลับไปหาคนที่มาโจมตีเรา ทุกคนพอจะเข้าใจใช่ไหม <laughs> ถ้าฟังแล้วงงๆก็ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเจอครับ เดี๋ยวเจอ ถ้าเราไม่พอใจ enchant ที่ได้เนี่ย เรา enchant ซ้ำได้นะ
Fortune Fortune oh my god
ลองดูนะครับว่า enchant fortune มันสุดยอดขนาดไหนนะครับเลเวลหนึ่งพันด้วย
What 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 โอ้กี่ stack วะเนี่ย โอ้ถ้าได้เยอะขนาดนี้เรารีบตามหาเพชรดีกว่าทุกคน
หลังจากนั้นก็เริ่มกระบวนการตามหาเพชรทันที
Redstone ก็ไม่เว้น โอ้โห
Efficiency ก็จริงนะ แต่ว่าพังเร็วมาก
What อะไรวะ พังแล้วเหรอ โถ่เอ้ย เสียดายอะไม่เป็นไรครับมีกันนึง ชวบ
และแล้วผมก็เจอเหตุการณ์นี้นะครับ เกิดมาไม่เคยเจอจริงๆ
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อะไร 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 อะไรมัน โอ้ ตัวนี้เหรอ คืออะไรวะเนี่ย เฮ้ย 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 มาจากไหนอะ
มันเป็นตัวอะไรผมไม่รู้นะ ใครรู้ก็ช่วยบอกที เออ แล้วมันซ่อนตัวอยู่ในหินหรือว่าไง งง
ขุดไปขุดมาจนแบบไม่มีที่เก็บแล้วอะทุกคน
เจอ obsidian ด้วยแหละแต่ว่าเออลืมไปขุดไม่ได้นี่หว่า นี่จะเป็นการทดสอบดูนะครับว่า enchant ที่ได้มาเนี่ยเราสามารถบวกได้ไหมสรุปคือบวกได้นะ แต่มันจะได้ไม่เต็มตอนแรก unbreaking หนึ่งพัน แต่ว่าได้แค่สามเองก็ยังดีนะครับ พังช้าลงนะครับ
Enchant เสื้อเกราะ โอ้โห ทรอนเหมือนกัน สงสัยชาตินี้เราไม่ตายนะครับ จังหวะนี้ ในที่สุด ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย โอ้โหยังไม่พอยังไม่พอเอาอีกเอาอีก
นี่คือเพชรที่เราได้ทั้งหมดนั่นเองครับ
เออแล้วฉันจะเอาไปทำอะไรดีวะเนี่ย
คราวนี้แหละครับชุดเราก็จัดเต็มหนักมากมังกรมาพร้อมกันสิบตัวก็ยังจัดการได้นะครับเมื่ออุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็ออกเดินทางกันได้แล้วนะจ๊ะอุปกรณ์ทั้งหมดเราเก็บไปด้วยนะ
อันนี้มาหนึ่งอันนี้มาสอง obsidian จงมา
ปกติเราก็ต้องนั่งขุดไปใช่ไหมดูสิครับเร็วเกินดูช็อตนี้ให้ดีนะครับเรายังไม่ถึงตัวมันเลยแต่มันตายไปแล้วอะดูแล้วดูนะเห็นไหมทุกคนนี่คือผลของ enchant ที่เราพูดถึงนะครับ
เวลาศัตรูมาโจมตีเราเนี่ย damage ที่เราโดนอ่ะมันจะกลับไปหาคนที่มาโจมตีเราทุกคนพอจะเข้าใจใช่ไหม
ก็ตามนั้นแหละครับเลเวล หนึ่งพัน ซะด้วยเพื่อความรวดเร็วนะครับเราก็สร้างประตูนรกไว้หน้าบ้านเลยเอาจริงมันก็ไม่ใช่บ้านหรอกมันคือถ้ำนั่นแหละ
เอ้า ไม่ติดเหรอ อ๋อมันเล็กไปโทษที
แหมๆลงนรกครั้งแรกก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับทุกคน
เฮ้ยมาแล้ววะนี่คือประตูนรกของเรานะฮะรู้สึกดูทุลักทุเลมากนะเมื่อเรามาถึงนรกปุ๊บเราต้องตามหาเอ่ออะไรก่อนดี โอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไม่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 ไอ้แก๊สนี่หว่าไอ้แก๊ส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  โอ้ยโดนไหมอ๋อมันไม่โดนนี่หว่ามาดิมาดิเอ้ย <laughs> ตายแบบงงๆ
พูดมันก็คงงงอะอะไรว่ามันยังไม่ได้โจมตีมาเลยตัวเองตายซะแล้ว
น้องเบลสที่ไหนจ้าน้องเบลสเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหใครวะเนี่ยใครยิงมาวะ
แม้กว่าผมจะหันไปเนี่ยมันก็ตายซะแล้ว
นี่
สุดท้ายผมก็ต้องวิ่งไปประมาณ สองสาม ชั่วโมงเลยนะครับเจอแต่สัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้ แล้วผมก็เจอพวก Enderman ครับ
มาแล้ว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 มาดิครับมาดิครับเออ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 ตายเฉยตายเฉย
ผมเพียงแค่ถือดาบอยู่แค่นั้นแหละดูสิ
Ender Pearl เต็มเลยอะโอ้อะไรจะเยอะขนาดนี้วะเนี่ยโอ้
ของที่ตัวเยอะผมก็เลยรีบกลับมาเก็บของก่อนเสร็จแล้วก็ลงนรกต่อ
มาแล้วครับ Blaze มาแล้ว Blaze Blaze มามาน้องน้องน้องขึ้นมา เอ้ยตายอย่างอนาถ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแก๊สรอก่อน โอ้โหแจ่ม
และสิ่งที่ยากสุดคือตามหา Wither Skeleton นั่นเองครับกว่าจะเจอสักตัวนะวนไปวนมานานมาก
ครบแล้วจ้าสามหัว
หลังจากนั้นนะครับผมก็ตามหาประตูตัวเองและผมก็โชคดีมากที่เจอน้องที่วิ่งเร็วสุดๆคือเราก็ไม่แน่ใจว่าม้าตัวขาวเนี่ยเออวิ่งเร็วกว่าม้าตัวสีอื่นหรือเปล่าใครพอจะทราบก็คอมเมนต์บอกได้นะครับและคืนนั้นผมก็เจอหมู่บ้านครั้งแรกนั่นเองตอนแรกผมว่าจะไม่หยุดการเดินทางนะแต่ว่าผมเจอเหตุการณ์ที่ไม่โชคดีเท่าไหร่
อุ้ยมองไม่เห็นมา อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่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 โอ้ยโอ้ยน้องตายเราก็จะตายด้วยโอ้ยพวกหานี่หือ
แต่ก็โชคดีแล้วครับผมก็เจอประตูพอดี
อ้าวตรงนี้ใช่ไหม
ขุดลงไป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 แล้วเราก็เจอ
เอ้าเจอแล้วจ้า
แล้วเราก็วกไปวนมาเดินไปเดินมาอยู่สักพักหนึ่งเราก็เจอจนได้นะครับ
ไอ้กิ้งกือเตรียมตัวปีศาจจะมาแล้วโอ้โหนี่สินะเรียกว่าดีเอ็น มดตระตือ
ผมเกือบทำให้น้องมังกรอ่ะตายเกือบทันทีอาจริงผมก็ลืมแหละว่าเออถ้าโดนเราก็ไม่ตายนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาดิครับมาดิครับมาดิครับได้แล้วหนึ่งเอาทำไมยิงไปที่เสาทำไมมันเลือดมันลดอ่ะ เฮ้ย โดนบอกว่าโอเค เออเลือดมันลดอะทุกคน มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วทุกคน มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว เดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนนะรอก่อนนะเพื่อน รอแป๊บหนึ่งทำไมไม่โดนสักทีปะโอ้ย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 เดี๋ยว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 เอ้าเฮ้ย Ender Dragon ตาย วัด วัด เฮ้ย การตายของ Ender Dragon ที่ไวที่สุดในโลกใช่ไหม เฮ้ย ตายแล้วเหรอ oh my god
คือแบบผมยังไม่ทันได้สู้อ่ะเออทีนี้ผมก็เลยชุบชีวิต Wither ขึ้นมาเพื่อให้ตื่นเต้น
นี่โอ้มีแสงไฟด้วยจ้าอ่าคำรามแล้วคำรามแล้วอืมเอาละฮะมีหมอมีหมอเอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะโอ้ยมันตีเราเหรอเนี่ย
แทนที่มันจะมาสนใจเรานะแต่มันไปสู้กับ Enderman แทนเอ้ยปวดหัว
มานี้หน่อยเพื่อนมานี้หน่อยมานี้หน่อยมานี้สนใจหน่อยดิสนใจหน่อยดิวะคือมันมันหายไปแล้วมันตายแล้ว
ถือว่าเป็น Wither ที่อายุสั้นที่สุดในโลกนะครับใครเคยจัดการ Wither เร็วกว่านี้ไหมคอมเมนต์บอกได้นะแล้วผมก็พยายามเก็บไอ้ไข่ไดโนเสาร์แล้วไม่ใช่นี่หว่าอันนี้มันเก็บยังไงอะเพื่อนช่วยบอกหน่อยเก็บไม่ได้อะเออใครอยากเล่น Data Pack นี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะแต่ก็ Happy New Year ทุกคนนะครับผมแนะนำเลยนะครับใครที่อยากมีความสุขมากที่สุดในโลกในปีใหม่นี้นะครับทุกคนลองกดปุ่มสีแดงๆข้างล่างดูนะบอกเลยว่าเพื่อนๆทุกคนจะมีความสุขมากขึ้นแน่นอนคราวหน้าอยากให้พี่เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นี่คือการทดสอบว่าเราจะตายไหม ลองดูนะ <laughs> ดูดูเอาเอาตายเอาตายเฉย